คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเล่นเกมอะไรกันดีคุณผู้ชม เออเล่นอันนี้ไหมคุณผู้ชมอะไรเนี่ย Golden นะ Golden First ใช่ไหมใช่แหละ ไม่ใช่ก็ช่างมัน อ่ะ มากันที่เรื่องของเราดีกว่าคุณผู้ชม กดไปเลยทีหนึ่งเนาะ เหมือนเดิมวันนี้นะ มีทุนมาห้าร้อย bet ยี่สิบสี่บาทนะคุณผู้ชมเนาะ เอา bet แค่ประมาณนี้พอเนาะ แล้วก็ auto ไปเลย อือหือ เงียบเชียบ ขาดทุนแล้วนะคุณผู้ชม แต่ว่า เอ้า เหมือนเมื่อคุณผู้ชมอยู่ๆ scatter ก็เข้า <laughs> ยังไม่ทันได้พูดได้เล่นได้อะไรเลย นึกจะเข้าก็เข้า ได้มาสิบห้าครั้งนะคุณผู้ชมเนาะ เราก็มาดูกันคุณผู้ชมว่า ฟรีเกมรอบนี้เราจะได้กันเท่าไหร่นะ น่าจะได้กำไรกันอยู่แล้วคุณผู้ชม อื้อหือ แต่มันแลแบบว่ามันแลเงียบเกินนะ มันเข้าง่ายเกินเลยคุณผู้ชมยังไม่ทันจะเมาส์จะมอยจะคุยอะไรเลย ถ้าใครอยากเล่นเกมเดียวกับฟิล์มเนาะ ฟิล์มก็จะทิ้งไลน์แอดไว้ให้นะคุณผู้ชมเนาะ แอท แอล เอส เอ็ม บี ที เจ็ดแปดเก้า นะคุณผู้ชมเนาะ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะคุณผู้ชมนะ แล้วก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างเกมนี้ แต่ฟิล์มว่ามันเข้าง่ายไปอะ แบบว่าง่ายเกินอะ แบบว่าอยู่ๆนึกจะเข้าก็เข้าอะ แบบว่ายังนั่งงงๆมึนๆอยู่เลยเนี่ย อื้อหือ มาอีกแล้วจ้า ตอนนี้เราได้กำไรมาที่รอบนี้เนาะ มาอยู่ห้าร้อยนะคุณผู้ชม เอ้า ห้าคอมโบมังฟีเจอร์มังกรคู่อะไรอะคุณผู้ชม รีสปินกับริว ก็มาดิ เออ เต็มจอหน่อย เต็มไหมล่ะ เต็มไหมล่ะคุณผู้ชม เก้าสิบหกบาทอะ แบบว่าเหมือนฝันสลายนิดหน่อย คิดว่ามันจะแน่นกว่านี้ไง รอบนี้ก็ได้อยู่เท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ตอนนี้เรากำไรมาห้าร้อยนะคุณผู้ชม เพราะว่าเรามีทุนมานี่เนาะ มีทุนมาห้าร้อย อีกหนึ่งครั้งสุดท้ายคุณผู้ชม วู้ มาอีกแล้วจ้า กำไรอีกแล้ว เจ็ดเจ็ดสี่นะคุณผู้ชม รอบนี้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่บาทเนาะ ตอนนี้เรามีมาอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก บาทคุณผู้ชม แต่ก็ยังลองหมุนไปเลยคุณผู้ชม ลองดูเผื่อมันเข้าอีกไง เมื่อกี้ยังแทบไม่ได้ลุ้นไม่ได้เสียวอะไรเลยคุณผู้ชม อยู่ก็เข้า เหมือนจะเงียบ เงียบคุณผู้ชม งั้นฟิล์มว่าฟิล์มพอดีกว่าเนาะ มันไม่น่าจะเข้าให้แล้วอ่ะ เออ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟิล์มคลิปต่อไปด้วยนะ